สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาดู Toyota นะคะ ราคาเบาๆกันค่ะ ราคาไม่แรงเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้องหารถราคาเบาๆใช้แก้ขัดไปก่อนนะคะ ราคาเพียง 22,000 บาทนะคะ มีเล่มเอกสารครบนะคะ เครื่องเพิ่งทำมาใหม่นะคะ เครื่องเจ้าของทำมาใหม่แล้ว สามารถใช้ต่อไปยาวๆได้เลยนะคะ สีภายนอกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มีริ้วรอยบ้างตามอายุใช้งานนะคะ ขายตามสภาพนะคะ เครื่องเกียร์ใช้ได้ เครื่องเกียร์ดีนะคะ เครื่องเพิ่งทำมาใหม่นะคะทุกคน ใช้กันแบบยาวๆได้เลย เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ แอร์เย็นนะคะ เอกสารครบ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่จังหวัดลำปางนะคะ ตามในรูปเลยนะคะทุกคน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อไปได้นะคะ เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเคยแล้วนะคะ สำหรับ Toyota คันนี้นะคะ ราคาถูกๆนะคะ เพียง 22,000 บาท พิจารณาตามรูปไปก่อนนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อไปนะคะ เบอร์โทรใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ